สวัสดีครับ ช่องช่างปัญญาพาทำนะครับ วันนี้มารีวิวรถ กอริลล่านะครับ เป็น เป็นรถ หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ซีซีนะครับ ดิสเบรกหน้า ดัมเบรกหลังนะครับ มีมีเอกสารก็จะมี มีเล่มมีป้ายทะเบียนนะครับ เครื่องดีครับใช้งานขี่ใช้งานได้ปกตินะครับ เดี๋ยวเรามาดูรอบๆคันกันนะครับ ครับเครื่องแห้งๆเลยนะครับ สนใจก็ติดต่อสอบถามมาได้นะครับ เบรกหน้าหลังใช้ได้นะครับ เบอร์ ศูนย์ หก หนึ่ง สอง แปด หนึ่ง สอง ห้า เก้า สี่ นะครับ ใกล้ๆเราส่งให้ได้นะครับ ล้อขอบแปดนะครับ ล้อหน้าหลังขอบแปดนะครับ เครื่อง หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ซีซี ตัวนี้ไม่มีคลัตช์มือนะครับ ขี่เหมือนเหมือนเรียบร้อยเราทั่วทั่วไปนี่แหละครับ เด็กก็ขี่ได้ผู้หญิงขี่ได้นะครับ ขี่สบายๆเครื่องดีครับ เครื่องดีเครื่องเงียบ เครื่องนิ่มนะครับ ท่านใดสนใจก็ติดต่อสอบถามมาได้นะครับ เป็นเครื่องเดิมเสียเดิมนะครับ เดี๋ยวเรามาฟังเสียงเครื่องกันนะครับ ครับเครื่องเงียบๆเลยนะครับ มันสตาร์ทมือเดียวถ่ายด้วยมันก็เลย ไม่ถนัดนะครับ ปกติมันสตาร์ทง่ายนะครับ สตาร์ททีเดียวก็ติดนะครับ ครับสภาพภายนอกก็ตามนี้เลยนะครับ เครื่องก็ตามนี้เลยนะครับ เครื่องแห้งๆ เครื่องเดิมๆเลยนะครับ สนใจก็ติดต่อสอบถามมาได้นะครับ เฟซก็ปิ๊กปัญญาจันทสาร ไลน์ก็เบอร์ที่ให้ไปเลยนะครับ ศูนย์หกหนึ่ง สองแปดหนึ่ง สองห้าเก้าสี่ เบอร์นี้เป็นไลน์ได้เลยนะครับ ท่านใดจะคุยไลน์ก็แอดไลน์เบอร์นี้มาได้เลยนะครับ ใกล้ๆเราส่งได้ทั่วไทยนะครับ ครับผมสำหรับคลิปนี้ก็จะขอจบแต่เพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณพี่น้องทุกๆท่านที่ติดตามรับชมรับฟังมาโดยตลอดนะครับ สำหรับท่านที่ติดตามก็ขอขอบพระคุณเป็นอย่างยิ่งนะครับ สำหรับท่านใดที่ยังไม่ได้ติดตาม ก็อย่าลืมกดติดตามให้เป็นกำลังใจนะครับ ขอบคุณมากๆครับ สวัสดีครับ